หลักฐานว่าเชอรี่เนี่ยเชอรี่หวานเนี่ยนะ ครับทำให้เรา
Piano piano Italiano Bengali.
ที่เราได้รับประทานเนี่ยนะครับจะทำให้เราได้รับการปลอบจากมะเร็งนะครับ หลักฐานนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับเชิญรับฟังคำบรรยายโดยรายการ Doctor rohrista manique เพื่อประชาชนเพื่อสุขภาพประชาชนนะครับ
ความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เพิ่มขึ้นมีส่วนทำให้เกิดการพัฒนาและการลุกลามของโรคอักเสบเรื้อรังในมนุษย์หลายชนิด เชอรี่เป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยโพลีฟีนอลและวิตามินซีซึ่งมีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบ เป้าหมายของเราคือการสรุปผลลัพธ์จากการ ศึกษาในมนุษย์เกี่ยวกับประโยชน์ต่อสุขภาพของเชอรี่ทั้งหวานและทาร์ตรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเชอรี่เหล่านี้น้ำผลไม้ผงสารเข้มข้นแคปซูลทั้งหมดเรียกว่าเชอรี่ที่นี่เราพบว่ามีการตีพิมพ์การศึกษาในมนุษย์
Piano piano Italiano Bengali.
ยี่สิบเก้า รายการทาร์ต ยี่สิบ หวาน เจ็ด ไม่ระบุ สอง ซึ่งตรวจสอบประโยชน์ต่อสุขภาพของการบริโภคเชอรี่การศึกษาเหล่านี้ส่วนใหญ่ใช้เวลาน้อยกว่าสอง
এটা ইতালির খুব দামি একটা ফল,
สัปดาห์ ช่วง ห้า ชั่วโมงถึง สามเดือน
খুবই দামি একটা ফল এটা, খুবই দামি।
และ เสิร์ฟเชอรี่ สี่สิบห้า ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ผลต่อวัน แอนโทไซยานิน ห้าสิบห้าถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวัน ในปริมาณเดี่ยวหรือแยก สอง ใน สาม ของการศึกษาเหล่านี้ได้รับการสุ่มและควบคุมด้วยยา หลอก
মাশাআল্লাহ, দেখছেন আল্লাহর কি নিয়ামত,
การบริโภคเชอรี่ลดเครื่องหมายของความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันในการ ศึกษาเศษแปดส่วนสิบ
কি নিয়ামত দেখছেন
การอักเสบในเศษ
মাশাআল্লাহ।
สิบเอ็ดส่วนสิบหก อาการปวดกล้ามเนื้อจากการออกกำลังกายและ การสูญเสียความแข็งแรงในเศษ
Piano piano Italiano Bengali.
แปดส่วนเก้าความดันโลหิตในเศษ ห้าส่วนเจ็ด โรคข้ออักเสบในเศษ ห้าส่วนห้า และการนอนหลับดีขึ้นในเศษ สี่ส่วนสี่ เชอรี่ยังลดฮีโมโกลบิน เอ หนึ่ง ซี บ้า หนึ่ง ซี ไลโปโปรตีนความหนาแน่นต่ำมาก วี แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์ ไลโปโปรตีนความหนาแน่นสูง ที จี เอช ดี แอล ในสตรีที่เป็นโรคเบาหวานและ วี แอล ดี แอล และ ที จี เอช ดี แอล ในผู้เข้าร่วมที่เป็นโรคอ้วน ผลลัพธ์เหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าการบริโภคเชอรี่ หวานหรือทาร์ตสามารถส่งเสริมสุขภาพโดยการป้องกันหรือลดความเครียดและการอักเสบจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน
Piano piano Italiano Bengali.
ไลโปโปรตีนความหนาแน่นต่ำมาก วี แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์ ไลโปโปรตีนความหนาแน่นสูง ที จี เอช ดี แอล ในสตรีที่เป็นโรคเบาหวานและ วี แอล ดี แอล และ ที จีเอช
ফল
ดี แอล ในผู้เข้าร่วมที่เป็นโรคอ้วน
ইতালির খুব দামি একটা ফল,
ผลลัพธ์เหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าการบริโภคเชอรี่หวานหรือทาร์ต
খুবই দামি একটা ফল এটা, খুবই দামি।
สามารถส่งเสริมสุขภาพโดยการป้องกันหรือลด ความเครียดและการอักเสบจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน ไลโปโปรตีนความหนาแน่นต่ำมาก วี แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์ ไลโปโปรตีนความหนาแน่น
মাশাআল্লাহ, আল্লাহর কি নিয়ামত,
สูงที จีเอช ดี แอล ในสตรีที่เป็นโรคเบาหวานและ วี แอล ดี แอลและ
কি নিয়ামত দেখছেন
ที จีเอช ดี แอล ในผู้เข้าร่วมที่เป็นโรคอ้วน
মাশাআল্লাহ।
ผลลัพธ์เหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าการ บริโภคเชอรี่หวานหรือทาร์ตสามารถส่งเสริมสุขภาพโดยการป้องกันหรือลดความเครียดและการอักเสบจากปฏิกิริยาออกซิเดชันคำสำคัญ
Piano piano Italiano Bengali.
เชอ รี่โพลีฟีนอล
Piano piano Italiano Bengali.
แอนโทไซยานิน การอักเสบความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน โรคเรื้อรัง
Piano piano Italiano Bengali.